วันนี้เราได้คุยกันเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งก็เกิดเป็นกระบวนการของมัน นั้นตั้งแต่ภายนอกเข้าไปสู่ภายในแล้วภายในก็ออกสู่ภายนอก ภายนอกภายในก็คืออะไรอ่ะ ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูก ได้กลิ่น ลิ้น ได้ลิ้มรส กายได้สัมผัสกาย ชอบใจหรือไม่ชอบใจยินดีหรือยินร้าย ทั้งหมดนี้ก็ เป็นข้อมูลเข้าสู่ใจไหมจากภายนอกเข้าสู่ใจ พอเข้าสู่ใจแล้ว ใจนั้น จะชอบหรือจะชัง ถ้าใจนั้นชอบมีความยินดี ตัณหาก็อยากจะให้ได้สิ่งนั้น ตัณหาก็ เมื่อได้แล้วก็อยากให้ของนี้อยู่กับตนนานๆแต่เมื่อตัณหาเกิดขึ้นอยากจะได้มันก็แสดงออกทาง ความคิด ทางวาจาแล้วก็ทางกายกรรม ไม่ว่า จะเป็นของ ชอบหรือชังยินดีหรือยินร้าย นะก็ต้องออกมาทาง มโนกรรมวจีกรรมกายกรรมทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าออกสองแบบมันไม่เหมือนกันอีกแบบหนึ่งแบบอยากได้อีกแบบหนึ่งอยากทำลาย นะนี่คือกระบวนการของมัน ถึงจะมี คนสักกี่ร้อยกี่ล้านล้านคนกระบวนการนี้มันก็มีของมันอยู่นั่นแหละ ถึงแม้ไม่มีเรา นะไม่มีเราเกิดขึ้นแล้วล่ะ นะ กระบวนการนี้มันก็มีของมันอยู่ จะพูดนะไม่มีว่าคนนั้นชื่อนั้นนะคนนั้นชื่อนี้ นะเราได้เห็นไอ้นั้นเราได้ยินไอ้นั้นไม่ต้องพูด เพราะว่าได้ยินได้เห็นเข้าใจ แล้วก็ยินดียินร้ายชอบชัง อยากได้อยากเป็น อยากให้ชิบหายก็เป็นกระบวนการเลยออกมาเป็นกรรมจบกันที่กรรมนะ แต่มันไม่ใช่จบขาดนะมันจะมีอีกผลของกรรมก็รองรับมาอีก และกรรมสองกรรมสามอีกก็รองรับมาอีกเป็นลูกโซ่เป็นกระบวนการของมัน ที่จะต้องเกิดขึ้น เป็นเรื่องปกติธรรมดาด้วยซ้ำไป ไม่ใช่มีเฉพาะฉันคนเดียวคนอื่นก็เป็นอย่างนี้หมดทั้งโลกนั่นแหละ นะเป็นอย่างนี้เพียงแต่ว่าชอบหรือชังนั่นเอง นะเป็นตัวแยกออกมาเลย เอานะวันนี้ก็ พอสมควร ขอให้ตั้งใจรักษาศีลของเราให้ดีให้บริสุทธิ์อย่าให้ขาดอย่าให้ทะลุอย่าให้พร่อง ให้สมบูรณ์แบบและเธอจะเกิดปลื้มปิติในศีลที่ตนได้ถือ เอาละวันนี้สมควรแก่เวลาขอยุติการแสดงธรรมลงเพียงแค่นี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้